เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ ถ้าเครื่องประดับคือสิ่งที่หลายคนนิยมสวมใส่เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์และบ่งบอกความเป็นตัวตน เครื่องประดับแบรนด์นี้คือหนึ่งทางเลือกใหม่ที่แตกต่างไม่ซ้ำใคร ทั้งดีไซน์และวัสดุ จนเป็นที่ถูกอกถูกใจคนที่ชื่นชอบงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปแล้วครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ แต่ว่าเราเชื่อว่าทุกอย่างก็จะมีความงามและจุดเด่นอยู่ในตัวเอง เครื่องประดับของเราเนี่ยเราก็ดึงจุดเด่นจากวัสดุที่เรานำมาใช้ผสมผสานกับบุคลิกของลูกค้า ลูกค้าสวมใส่แล้วก็เกิดความมั่นใจค่ะ หลังจากที่เขาเกิดความมั่นใจแล้ว เขาก็จะสามารถดึงเสน่ห์ในตัวเองออกมาได้ค่ะ
ด้วยความกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง บวกกับความมุ่งมั่นศึกษาด้านการออกแบบดีไซน์อัญมณีอย่างจริงจัง เพื่อสร้างธุรกิจของตัวเอง ก็ทำให้เครื่องประดับแบรนด์นี้มีความแปลกแหวกแนวจากเครื่องประดับทั่วๆไป จนเป็นที่สนใจของลูกค้าชาวต่างชาติและชาวไทย ที่มีบุคลิกมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากเลยครับ ในการออกแบบเครื่องประดับแนวนี้นะครับ คุณยุพาต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับผม
หลักโดยรวมที่เราต้องคำนึงถึงแล้วนะคะคือเราต้องมองภาพรวมตั้งแต่ครั้งแรกที่เราก่อนจะซื้อของ ว่าหินล็อตหนึ่งหรือว่าพลอยล็อตหนึ่งที่เราจะเข้ามาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง จะออกแบบให้ใครใส่ จะทำราคาต้นทุนเท่าไหร่ และทำราคาขายเท่าไหร่ หลังจากนั้นใส่จิตวิญญาณของการเป็นนักออกแบบลงไป ให้ได้งานออกมาตามที่เป็นตัวของตัวเองที่สุดเลยค่ะ
แล้วด้วยความที่เป็นเครื่องประดับแนวแฟชั่นอาร์ตนะครับ การทำตลาดเนี่ยยากกว่าปกติไหมครับผม
จริงๆแล้วไม่ยาก เพราะว่าคนที่เสพงานศิลปะ เขาก็ใช้หัวใจในการซื้องานศิลปะ
คุณยุพาเล่าให้ฟังว่าจะเน้นการทำตลาดต่างประเทศเป็นหลัก เธอจึงต้องศึกษาเทรนด์แฟชั่นเครื่องประดับและความต้องการของตลาดโลกอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชอบความแปลกใหม่และไม่ซ้ำใคร
ถ้าเราทำงานทุกชิ้นด้วยหัวใจของเรา ด้วยความคิดความสามารถของเราจริง ๆ แล้ว งานทุกชิ้นก็จะสามารถขายได้ แล้วก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้ค่ะ
เมื่อคิดอย่างสร้างสรรค์และไม่ลืมที่จะสำรวจความต้องการของผู้บริโภคอยู่เสมอ ธุรกิจของคุณก็มีโอกาสขึ้นมายืนอยู่แถวหน้าได้ครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆ แบบนี้คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อนคู่คิด